เห็นไหมครับว่ามันสั่นตั้งสั่นแรงมาก มันสั่นจะตกโต๊ะเลยนะครับ โอ้โห สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น เห็นไหมครับว่ามันใช้ได้นะ จอยแบบไร้สาย แบบ bluetooth นะครับ อ๋อ ถ้าเสียงวิดีโอ ถ้าเสียงนี้ไม่มีมันก็ไม่ดังนะ ผมจะค่อยๆลดเสียงนะ ได้ยินไหมครับว่าลำโพง bluetooth ก็ใช้งานได้นะครับ ร่วมกับจอย Play3 แบบไร้สายนะ ก่อนอื่นเลยผมขออธิบายนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เคยใช้โปรแกรม SCP Toolkit หรือ เคยได้ดูคลิปที่ผมได้ทำไว้คลิปนี้เลยนะครับ เพื่อต่อจอย Play3 แบบไร้สายเข้ากับคอมตั้งโต๊ะนะครับ ก็จะรู้ว่า โปรแกรม SCP Toolkit เนี่ยมันมีข้อเสียคือเราไม่สามารถเพิ่ม ลำโพง bluetooth หูฟัง bluetooth ได้นะครับ แต่ถ้าคนที่ยังใช้งาน จอย Play3 แบบไร้สายได้ปกติอยู่และไม่ต้องการที่จะเพิ่มหูฟัง bluetooth ลำโพง bluetooth ก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าคนที่อยากใช้จอย Play3 แบบไร้สายแล้วก็เพิ่มหูฟัง bluetooth ลำโพง bluetooth ได้ด้วย ก็ตามมานะครับ โอเค อันดับแรกจะต้องไป ถอนการติดตั้งของ โปรแกรม SCP Toolkit นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้นะ ซึ่ง ก็คือลิงก์นี้นะครับ ส่วนวิธีการนี้ผมไม่ขอสอนนะครับ เพราะว่า ผมลง Windows ใหม่แล้วโปรแกรมทั้งหมดมันหายไปหมดเลย วิธีการก็ไม่น่าจะยากเกินความสามารถกันนะครับ สมมุติว่าเราถอนการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราเสียบ TP-Link Bluetooth คาเคสคอมไว้ได้คาเคสคอมเลยนะครับ Windows 10 จะทำการติดตั้ง driver ให้เรา อัตโนมัติเลยนะ ซึ่งวิธีการที่จะดูว่า Windows 10 ติดตั้ง driver ให้แล้วหรือยังก็คือ มามุมขวาล่าง System Tray ก็จะเห็น สัญลักษณ์ bluetooth อยู่ตรงนี้นะครับ Bluetooth Device หรืออีกที่หนึ่งก็คือคลิกขวาที่ปุ่ม Start แล้วก็ เลื่อนขึ้นไปที่ Device Manager นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็น bluetooth เหมือนกันนะตรงนี้นะ มี 4 รายการตามนี้เลย หลังจากนั้น ก่อนที่เราจะไปดาวน์โหลดโปรแกรมเราต้องเช็ค Windows ของเราก่อนนะครับว่าเป็น x86 หรือ x64 นะครับ ด้วยการมาที่ปุ่มที่ซ้ายล่างปุ่ม Start แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาว่า <coughs> พิมพ์ในช่องค้นหาว่า run นะครับ R U N <coughs> run จากนั้นก็พิมพ์ MS Info 32 นะครับ กดเข้าไปแล้วมาที่แถบ System Type ตรงนี้เราจะเห็นว่าของเราเป็น x64 นะครับ โอเค จากนั้นก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาได้เลยนะครับ ซึ่งให้เข้า เปิดที่ Google Chrome นะครับ พิมพ์ vigm dot vigm ผมว่าน่าจะขึ้นแล้วนะ ให้เลื่อนลงมาที่ vigm.org นะครับ กดเข้าไป แล้วมาที่แถบดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งเราจะโหลดแค่ 2 โปรแกรมนี้นะ แต่ถ้าใครหาลิงก์ที่ผมบอกไว้ไม่เจอผมจะแปะลิงก์เป็นของ MediaFire นะครับ ไปคลิกดาวน์โหลดได้อยู่ใต้คำอธิบายของวิดีโอนะ ให้เราดาวน์โหลดตัว DsHidMini เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ bluetooth ตัวนี้คือทำให้ Windows เรามีลง driver จอย Play3 ตัวนี้ทำให้จอย Play3 ของเราใช้งาน bluetooth ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เราเพิ่มลำโพง bluetooth หูฟัง bluetooth ได้ด้วยนะครับ โอเค กดดาวน์โหลด จะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ zip นะเรากดดาวน์โหลดได้เลยครับ แล้วเราก็ back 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 กลับมาเหมือนเดิมนะ กลับมาที่หน้านี้นะ หน้าดาวน์โหลด จากนั้นก็มาดาวน์โหลดตัว bluetooth ด้วยการกดดาวน์โหลด เขาก็จะเด้งมาหน้านี้ ซึ่งเมื่อกี้เราเช็ค Windows ของ 10 ของเราแล้วว่าเป็น base แบบไหนนะครับ ของผมเป็น x64 ซึ่งถ้าของคนอื่นเป็น x86 ก็ดาวน์โหลดให้ตรงกับระบบนะครับ ของผมดาวน์โหลดตัวนี้นะ x64 เราก็จะได้โปรแกรมมา 2 ตัวนี้ ให้เรา แตกไฟล์เป็น DsHidMini เป็น zip ไฟล์อยู่นะครับ ให้คลิกขวาแตกไฟล์ด้วย 7 zip นะ แล้วก็ extract ในรูปแบบของโฟลเดอร์ โอเค อันนี้ลบทิ้งไปได้นะครับ ลากใส่ถังขยะได้เลย จากนั้นเราก็จะไปติดตั้ง ตัว driver กันนะครับ โอเค จากนั้นให้เรามาที่ DS Mini ที่เราคลายซิปไว้แล้วนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วเรามากด View ตรงนี้ก่อนนะครับ เลือก View แล้วก็คลิกที่ไฟล์ extension นะครับ ติ๊กถูก เพื่อจะดูนามให้โชว์นามสกุลไฟล์นั่นเอง พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ให้เราไปที่ระบบ Windows 10 ของเราซึ่งของผมเป็น x64 นะ กดดับเบิลคลิกเข้าไปดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็เข้าที่ DsHidMini อีกทีนะครับ จากนั้นก็ ติดตั้ง dshidmini.inf ด้วยการกดคลิกขวา แล้วก็จะเจอคำว่า install ให้เรากดคลิก install เลยครับ แล้วก็กด yes เขาก็จะเด้งว่า complete แล้วต่อมาก็อีกหนึ่งไฟล์ ig filter เหมือนกันเลยติดตั้งเหมือนกันคลิกขวา เลือกที่ install แล้วกด yes โอเค ทีนี้จอยของเรา ทีนี้เราก็ลง driver Play3 เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราจะไปต่อจอย Play3 ด้วยสาย USB นะ แล้วก็ไป test ว่าจอยมันเคลื่อนไหวได้ไหมนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เราต่อสาย USB เข้ากับจอย Play3 เข้ากับคอมนะครับ เสียบสาย USB เลย อันนี้นะครับ เสียบ แล้วก็เสียบสาย USB เข้ากับคอมนะครับ ก็จะมีสถานะไฟ ทีนี้ผมจะไปทดสอบ อนาล็อกว่ามันเคลื่อนไหวได้ไหมนะครับ โดยการเข้าไปที่ปุ่ม ซ้ายล่าง Start นะครับ เข้ามาที่ฟันเฟือง แล้วก็เข้ามาที่ Device แล้วจากนั้นเราก็มาที่ Device and Printer นะครับ ก็จะเห็นไอคอนจอย Play3 โผล่ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วเราก็เลือก Game Control Setting อันบนสุด แล้วเราก็เลือก Property นะครับ เราจะเห็นว่าเป็น DS3 Compatible นะ มันโอเคนะ ทีนี้ผมจะหมุนอนาล็อกข้างซ้ายแล้วสังเกตลูกศรเครื่องหมายบวกที่เมาส์ผมชี้อยู่ตรงนี้นะ ว่ามันเคลื่อนไหวได้ไหมอนาล็อกซ้ายนะครับ เห็นไหมว่ามันเคลื่อนไหวได้แล้วนะครับ แล้วก็อนาล็อกขวาก็จะเห็นแถบ Z X Y เคลื่อนไหวZ ไม่เคลื่อนไหว X Y เคลื่อนไหว ก็เป็นอันว่าจอย Play3 ใช้งานได้แล้ว ทีนี้เหลือติดตั้ง bluetooth เพื่อให้จอย Play3 ใช้งานแบบไร้สายได้นะครับ โอเค เราไปติดตั้งโปรแกรมสำหรับใช้ bluetooth กัน เสียบค้างไว้ได้เลยนะครับ เสียบค้างไว้เลย จากนั้นให้เรามาติดตั้งโปรแกรมนี้นะครับ BthPS3 Setup x64 ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ Windows ก็จะบอกว่า คล้ายๆว่าเหมือนกลัวเป็นไวรัส ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ เรากด more info แล้วเราก็ run anyway นะครับ จากนั้นเราก็กดติ๊กถูกใน Accept Install เลยครับ กด Yes นะครับ เรายังไม่ต้อง restart นะครับ restart later ให้ติดตั้งให้สำเร็จหมดเลยนะครับ ให้ขึ้น finish นะครับ finish เราก็ยังไม่ restart นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า bluetooth ได้มี driver มี driver bluetooth เพิ่มขึ้นมาหรือยัง ด้วยการที่ไปคลิกขวาซ้ายล่างที่ปุ่ม Start ของ Windows นะครับ แล้วเลือกมาที่ Device Manager จะเห็นได้ว่ามี driver เพิ่มขึ้นมาซึ่งเป็นเครื่องหมายแบบตกใจสีเหลืองนะ แสดงว่าเราติดตั้ง bluetooth จอย Play3 เรียบร้อยแล้ว แต่เราจะต้อง restart เครื่องก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ให้เรามา restart เครื่องเลยครับ หลังจากที่เรา restart เครื่องเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเข้า DsHidMini นะ DsHidMini อ่านผิดขออภัย กดเข้าไปแล้วก็จะมีเห็น DSM DSHMC เราไปคลิกเข้าไปเลยนะครับ เราจะเห็นว่าจอย Play3 ของเรามันเป็นสัญลักษณ์เสียบสาย USB อยู่นะครับ ซึ่งผมจะถอดแล้วมันจะเปลี่ยนเป็น bluetooth นะครับ ที่จอเห็นไหมครับว่าเปลี่ยนเป็น bluetooth แล้ว หลังจากนี้ผมจะไปทดสอบเล่นกับเกมใน Emulator แล้วก็จะทดสอบเพิ่มลำโพง bluetooth หูฟัง bluetooth ด้วยนะครับ ผมจะมาใช้งานให้ดูนะครับว่าจอย Play3 ไร้สายกับ ลำโพง bluetooth สามารถใช้งานพร้อมกันได้นะครับ ก็จะเห็นว่าจอย Play3 สั่นเริ่มสั่นแล้วนะครับ แล้วลำโพง bluetooth ผมจะค่อยๆเพิ่มเสียงนะครับ ก็น่าจะได้ยินเสียงนะครับ โอเค ผมจะค่อยๆลดเสียงนะ ผมจะค่อย ค่อยลดเสียง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ได้ไม่ได้คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ สวัสดีครับ